นะคะ อ่า นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอายกขึ้นมานะคะ แล้วก็มาผ่าผ่าทางมือแล้วนะคะ แล้วก็จับเขายืด ให้เป็นแผ่นกลมๆสวยๆนะคะ จับยกนะคะ จับยกอย่าไปจับบีบนะคะ จับยกขึ้น นะคะ ยกมา เดี๋ยวมันก็หนาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะขึ้นฟู นะคะ นะอันนี้ก้อนเล็กนะคะ อันนี้ก็เราเราทำแผ่นเล็กนะคะ ถ้าเราอยากหนาๆใหญ่ๆ เราก็เพิ่มปริมาณเอานะคะ อันนี้ครูเอาทำแค่นี้พอ นะคะ นะคะ มันจะได้จะได้ จะได้สะดวก ในการกินของเราด้วยนะคะ แล้วก็สะดวกในการที่ให้มันสุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เจาะ นะคะ เจาะรูด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันขึ้นมาแล้วมันจะนูนตรงกลาง จะใส่ไส้ไม่ได้ นะคะ ต้องเจาะไล่อากาศไปแค่นี้เอง นะคะ เดี๋ยวเราทำอย่างนี้สองสี่ หก นะคะ แล้วก็ยกมันมา อันนี้ตัวชีสเนี่ยอยากตัดให้มัน ให้มันเป็นเส้นหน่อยสักสามเส้นนะคะ เอามีดมาตัดแล้วก็โรยใส่เลย ค่ะ
มีดเดมีดมีด
เอามีดมาตัดชีสโรยใส่
มีดอ่ะเดินอีกรอบลูก
อ่า